ภารกิจการกลับคืนสู่ภายใน ฟังหัวใจตัวเอง กลับมาสู่จิตกาย ไม่ส่งจิตออกนอกแบบง่ายๆ โดยเฉพาะเวลาที่กำลังว้าวุ่น ให้วางมือถือลง ไม่มองหาคำตอบจากภายนอก หรือจากใคร ปิดทุกอย่าง แล้วลองนั่งอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆ เท่านี้ก็จะเป็นการไม่ส่งจิตออกนอก และเดี๋ยวคำตอบที่ใช่ก็จะมาเอง ชีวิตง่ายๆ แค่นั้นเอง แค่ปล่อยวาง ไว้วางใจตัวเอง วางใจพระผู้สร้าง วางใจตัวเอง ฟ้ามีแผนการที่คู่ควรกับเราแต่ละคนเสมอ